อัปเดตหน้าสดวันนี้นะคะ ทุกคนอันนี้คือสภาพคือเพิ่งอ่าล้างหน้ามาเลยนะคะ เรากำลังจะแต่งหน้ากันแต่อยากให้มาดูงานผิวเพราะว่าวันนี้ผิวแย่งซีนมากทุกคนนี่คือยังไม่ได้ลงครีมตอนเช้านะคะล้างหน้าเสร็จผิวขึ้นเงาแบบนี้เลย แล้วก็ใสมากจากตอนแรกคือฝ้ากระตรงเนี้ยหนาเป็นปื้นเลยนะคะ คือแค่ไปรษณีย์มารับของหน้าบ้านนะทุกคนเรายังอายหน้าสดตัวเองเพราะรู้สึกว่าแบบคือมันไม่มั่นใจด้วยละค่ะแล้วตอนแรกคือมีรอยสิว เป็นประจำเดือนทีก็ชอบกดสิวแกะสิวทิ้งรอยไว้เต็มหน้าตอนเวลาเมื่อก่อนแต่งหน้าทีคือต้องโบกรองพื้นหนามากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลง cushion หรือลง บี บี บางๆ ตะตะนิดนึงคือหน้าใสมากออกจากบ้านได้เลยทันทีค่ะ พูดตั้งนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตงานผิวให้ดูเลยนะคะว่าคนถามว่าใช้ตัวไหนนี่ค่ะเจ้า Aura Skin ตัวนี้เอาแพ็กเกจน้องเขาให้ดูนะคะหนึ่งกล่องเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะสองกระปุกนี่ค่ะอ่าที่สำคัญคือเนื้อครีมทาง่ายมาก เดี๋ยวปาดให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงครีมกันอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นเนื้อครีมกึ่งเจลนะคะทุกคน ทาง่ายเกลี่ยง่ายซึมไวที่สำคัญคือคุมความมันมารู้สึกว่าเวลาใช้ตัวเนี้ย แต่งหน้าไประหว่างวันหน้ามันไม่มันไม่เยิ้มที่สำคัญคือ makeup เราไม่ drop ระหว่างวัน ก็เลยชอบที่จะใช้ตัวเนี้ย ตอนเช้าทาก่อนแต่งหน้านะคะ คนมีเซรั่มคือลงเซรั่มก่อนได้เลยแต่อย่างไม่เนี่ยไม่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วก็แต่งหน้าทันทีนะคะนี่ หลังลงครีมเสร็จผิวจะเงาใส ทันทีเลยทุกคนเนี่ย คือรักผิวตอนนี้มากนะคะ แนะนำมากทุกคนใครที่อยากมีหน้าใสฉ่ำแบบนี้นะคะ น้องคุ้มมากๆหนึ่งกล่องเขามีให้สองกระปุกแบบนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาททุกคน คือได้สองอันนี้ไปเลยนะคะ นี่ผิวใสแลกกับครีมหลักร้อยบอกเลยคุ้มมากที่สำคัญนะคะ ผิวอ่าผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ